ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูปามก็มีกิจกรรม งานบ้านมาให้เด็กๆได้ทำกันช่วงปิดเทอมนะคะ ช่วงเวลาว่าง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการพับผ้าเบื้องต้นนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งในการพับผ้านะคะ ก็พับแขนเสื้อทั้งสองข้าง แล้วก็ พับข้างล่างขึ้นมาก่อนครึ่งนึง แล้วก็สอดเข้าไป มันจะมีช่องนี้เด็กๆก็สอดเข้าไปนะคะ จากนั้นเมื่อเราพับผ้าเสร็จแล้ว เราก็จะ นำไปเก็บให้ถูกที่ ในตู้หรือตะกร้า ที่บ้านของเด็กๆนะคะ เป็นไงคะเด็กๆวิธีพับผ้าเด็กๆลอง เด็กๆก็ลองหาวิธี การพับผ้าวิธีง่ายๆของเด็กๆดูในช่วงปิดเทอมนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ